สายเลือดเทพมังกรของเขาเข้มข้นถึง 1,000 เท่า ซึ่งมีค่าสูงขึ้นกว่าระดับก่อนหน้านี้เกือบ 20 เท่า แต่มันยังแสดงให้เห็นว่าการฝึกฝน สามารถช่วยเพิ่มพลังได้อีกด้วย
18 เดือนต่อมา
ไม่เลว เขาอยู่ในขอบเขตลมปราณฟ้าขั้นที่ 8 อะไรกัน มหาวิถีโพธิสัตว์ทะลวงผ่านขั้นที่ 4 ไปแล้ว นั่นเป็นขั้นแรกในตำนานของกายาศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่ได้หมายความว่า กายาศักดิ์สิทธิ์ในตำนานแทบจะเป็นไปไม่ได้ในตอนแรก และมันเกิดขึ้นในเวลาอันสั้น แม้ว่าความเร็วของเขาไม่สามารถเทียบได้กับความเร็วของพี่ใหญ่
จัสมิน ข้ารู้สึกเหมือนเพิ่งทะลวงมหาวิถีโพธิสัตว์สำเร็จ
ใช่แล้ว ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเจ้า ไม่น้อยไปกว่าลมปราณราชันจักรพรรดิขั้นต้น ในแง่ของพลังการฟื้นฟูเพียวๆ มันเทียบได้กับลมปราณราชันจักรพรรดิขั้นปลาย
เจ้าก็พูดเวอร์ไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ